วันนี้นะครับอีคิวจะมาฉลองโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งกันนะครับดีครับ น่ากินไหมครับ อันนี้อีกอันหนึงนะครับ นี่ มีสองหน้านะครับดีครับไส้กรอกชีสแฮม และก็ไส้กรอกชีสบาร์บีคิว ชิมกันเลยนะครับว่ามันจะอร่อยแค่ไหน คำนี้คลิปชิมไส้กรอกชีสแฮมนะครับ คำที่สองคือไส้กรอกชีสบาร์บีคิวนะครับ นี่ครับ เลือกไม่ถูกเลยครับ อร่อยทั้งสองอย่างเลย กับพี่คิวกันนะครับ มาลุ้นกันว่าคิวจะกินหมดไหมนะครับสำหรับคลิปนี้คิวขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ น้องๆก็ได้กินด้วยนะครับ คุ้มสุดๆหนึ่งแถมหนึ่งอิ่มทั้งบ้านเลยนะครับ บ๊ายบายนะครับ